สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญ 2 อย่างนะครับ ที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกันมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องความไม่ประมาทกับสติ
ซึ่งเราจะมาดูกันผ่านมุมมองจากข้อความที่เราได้รับมานะคะ
แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นข้อความคัดย่อมา 2 ส่วน ส่วนหนึ่งจะเน้นไปที่รากฐานทางปรัชญา ความสำคัญของความไม่ประมาทเลย
ค่ะ
และอีกส่วนก็จะเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับการฝึกสติในชีวิตจริงของเรา มีตัวอย่างให้เห็นภาพด้วย
อืม ใช่ค่ะ
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกนะครับว่าไอ้คำว่าความไม่ประมาทเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันดูสำคัญจังเลย และสติที่เราพูดกันบ่อยๆเนี่ยมันเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยเราเรื่องนี้ได้ยังไง ในชีวิตจริงของเรา
ค่ะ
มาลองแกะดูความเชื่อมโยงตรงนี้กันครับ เริ่มกันที่คำว่าความไม่ประมาท หรือภาษาบาลีคืออัปปมาทะก่อนเลยนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนความหมายมันจะไปไกลกว่าแค่ระวังตัวนะครับ
ใช่ค่ะ ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย
ครับ ถึงขนาดบอกว่าเป็นหลักธรรมนะสูงสุดเลย เป็นเอตัมมังคละมุตตมัง มงคลอันสูงสุด แล้วก็ยังเปรียบเหมือนเป็นแม่บทของความดีทั้งปวง
อืม
เหมือนรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์อื่นทั้งหมด ถ้าขาดตัวนี้ไป คุณธรรมอื่นๆ ก็เหมือนจะตั้งอยู่ไม่ได้เลย ฟังดู โอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ ความหมายมันลึกซึ้งอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ อัปปะมาทะหรือความไม่ประมาทเนี่ยไม่ใช่แค่การระวังภัยภายนอกนะคะ แต่มันเป็นสภาวะจิตที่ตื่นอยู่เสมอ คือตระหนักถึงคุณค่าของเวลาที่ผ่านไปแต่ละขณะ เข้าใจธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง หรืออนิจจังที่เราคุ้นๆกัน
ครับอนิจจัง
ความเข้าใจตรงนี้ล่ะค่ะ ที่มันจุดประกายให้เกิดความกระตือรือร้นขึ้นมา ไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆ ปล่อยเวลาผ่านไป แต่เร่งสร้างคุณงามความดีทำประโยชน์ มันเป็นพลังขับเคลื่อนจากข้างใน ไม่ใช่แค่ระวังตัวเฉยๆนะคะ แต่เป็นความตื่นตัวที่ไม่ยอมให้เวลาเสียเปล่า
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ตั้งรับ แต่การลงมือทำด้วย
ถูกต้องค่ะ ในข้อความถึงกับบอกว่า บัณฑิตหรือผู้มีปัญญานี่ ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐที่สุดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นสภาวะที่ตื่นตัวแล้วก็กระตือรือร้นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ทีนี้ถ้าเรามองไปที่ขั้วตรงข้ามเลย คือความประมาทหรือปมาทะ อันนี้มันคืออะไรครับ ลักษณะมันเป็นยังไง
ปมาทะหรือความประมาทก็คือสภาวะที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ คือการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แบบขาดสติ
ขาดสติ
ใช่ค่ะ ขาดสติแล้วก็ขาดสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อม จิตใจก็เลยล่องลอยไปเรื่อย ตามอารมณ์บ้าง ตามความคิดปรุงแต่งบ้าง ไม่มีการควบคุมดูแลกายวาจาใจอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งในทางธรรมนี่ถือว่าอันตรายมากๆนะคะ
ครับ อันตรายยังไงครับ
เขาบอกว่าเป็นทางไปสู่ความเสื่อม หรือถึงขั้นเรียกว่าความตายในทางจิตวิญญาณเลยค่ะ
โห ความตายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือมันทำให้ศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง การทำความดีของเรามันเหี่ยวแห้ง มันหายไป เหมือนตายไปจากคุณธรรมความดีนะคะ
อืม พอพูดถึงความประมาทหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องใหญ่ ๆ นะครับ อุบัติเหตุหรือการตัดสินใจพลาดครั้งใหญ่ ๆ แต่จากข้อความที่เราดูเหมือนมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันมีหลายระดับมาก ๆ ตั้งแต่ที่เราเห็นชัด ๆ คุ้น ๆ กันอยู่แล้ว เช่น ใช้โทรศัพท์ตอนขับรถ อันนี้ชัดเจนว่าประมาท
ครับ อันนี้เห็นบ่อย
ค่ะ หรือการพนัน การกินดื่มแบบไม่บรรยะบรรยัง ไม่ดูแลสุขภาพพวกนี้ก็คือความประมาทต่อชีวิตต่อร่างกายเราเอง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือรูปแบบที่มันละเอียดอ่อนกว่า ที่เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นความประมาท
เช่นอะไรบ้างครับ ที่ละเอียดละเอียด
อย่างเช่น การทำงานแบบ ส่งไปทีนะคะทำแค่พอผ่านไปวันๆ ไม่ได้ใส่ใจลงไปจริงๆใช่ค่ะ
อ๋อทำแบบขอไปที
หรือการผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องการทำความดี คิดว่าเออเดี๋ยวค่อยทำก็ได้น่าอันนี้ก็ประมาทนะคะ
อืม จริงด้วยครับ
หรือแม้แต่การอยากได้ผลดีๆ อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่ยอมลงมือสร้างเหตุที่ถูกต้อง อันนี้ก็นับเป็นความประมาทในทางปัญญาเหมือนกัน แล้วแหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่สภาวะใจเบลอที่เราเป็นกันบ่อยๆ ด้วยนะคะ
ใจเบลอแบบไหนครับ
คือไม่ใช่จิตว่างนะคะ แต่เป็นจิตที่ถูกเรื่องไม่เป็นเรื่องดึงความสนใจไปหมดเลย อย่างการไถฟีดโซเชียลไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ อันเนี้ยเป็นกันเยอะครับ
ใช่ไหมคะ หรือจมอยู่กับความคิดวนๆเวียนๆเรื่องอดีตบ้าง อนาคตบ้าง จนลืมปัจจุบันไปเลย นี่แหละค่ะ หน้าตาของความประมาทในชีวิตประจำวันของเรา
ฟังดูแล้วเหมือนความประมาทมันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ ครับ มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ แล้วสติมันเข้ามาเกี่ยวกับความไม่ประมาทได้ยังไงครับ ตรงนี้แหละที่อยากเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ความเชื่อมโยงที่ชัดเจนที่สุดที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยก็คือ ความไม่ประมาทคือการไม่อยู่ปราศจากสติ
อ๋อ ไม่อยู่ปราศจากสติ
ใช่ค่ะ หรืออย่างที่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่เทศักดิ์เทสร้องศรีท่านสรุปไว้สั้นๆ แต่คมมากเลยว่า ความไม่ประมาทคือให้มีสติ
ให้มีสติ
ค่ะ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ สติหรือความระลึกได้ในสิ่งที่กำลังทำกำลังเป็นอยู่ กับสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวชัดเจนในสิ่งนั้นเนี่ย เปรียบเหมือนเครื่องมือหรือยามที่เราใช้เฝ้าระวังจิตใจเรา
ครับ เหมือนยามเฝ้าบ้าน
ใช่ค่ะ ส่วนความไม่ประมาทก็คือผลลัพธ์ หรือสภาวะที่จิตมันมีความมั่นคง ปลอดภัย สงบเรียบร้อย ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เราใช้สติสัมปชัญญะนี่แหละค่ะ เป็นเครื่องมือฝึกฝนดูแลจิตใจอยู่เสมอ
เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตที่ขาดสติก็คือชีวิตที่ตกอยู่ในความประมาทโดยปริยายเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย หมายความว่าทุกครั้งที่เราพยายามฝึกสติ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เช่น รู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหว มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังลงมือสร้างความไม่ประมาทขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หรือกำลังต่อสู้กับความไม่ประมาทโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่ทำให้เราเห็นเลยว่าการฝึกสติมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เทคนิคผ่อนคลาย หรือแค่ทำให้มีสมาธิทางงานดีขึ้นนะคะ
ครับครับ
แต่มันคือการลงมือสร้างรากฐานทางจริยธรรมและจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดเลย เพราะสติเป็นเครื่องมือโดยตรงที่จะคอยเบรก
เบรก
ค่ะ คอยเบรก คอยป้องกันไม่ให้จิตของเราไหลไปตามแรงกระตุ้นทำสิ่งที่ไม่ดีหรือที่เรียกว่าอกุศลกรรมต่างๆ
อืม
ดังนั้นทุกขณะที่เราฝึกรู้ตัว เรากำลังบ่มเพาะความไม่ประมาท ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่ดีงามและมีความหมายค่ะ
การบ่มเพาะความไม่ประมาทขาดสตินี่เป็นเรื่องที่ต้องทำตลอดเวลาเลยไหมครับ หรือว่ามีช่วงวัยที่เหมาะสมเป็นพิเศษ แหล่งข้อมูลได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ไหมครับ
ในข้อความที่เราดูชี้ชัดเลยค่ะว่า ความไม่ประมาทเป็นภารกิจตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่รอให้แก่ก่อนแล้วค่อยทำ มีการอธิบายแนวคิด 3 ช่วงวัยแห่งความไม่ประมาทที่น่าสนใจด้วยค่ะ
คือไง
คือปฐมวัยหรือวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองเลย ของการปลูกฝัง
ปลูกฝัง
ค่ะบ่มเพาะนิสัยพื้นฐานที่ดี เช่นการให้ทาน รักษาศีล ฝึกสมาธิเบื้องต้นให้คุ้นเคยกับการทำความดี พอมามัชฌิมวัยหรือวัยกลางคน เป็นช่วงที่พลังกายพลังสติปัญญาสมบูรณ์ที่สุดเลย
ครับ ช่วงพีค
ใช่ค่ะ ต้องใช้ศักยภาพนี้สร้างประโยชน์ให้เต็มที่ ทั้งเรื่องงาน เรื่องสร้างฐานะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำความเข้าใจเป้าหมายชีวิต ไม่ใช่หลงเพลินไปกับความสุขทางโลกจนลืมคุณค่าที่แท้จริง ส่วนปัจฉิมวัยหรือวัยชรา แม้ร่างกายจะถดถอยลงไปบ้าง แต่ก็เป็นโอกาสสำคัญในการเจริญปัญญา
อืม
ค่ะ ยอมรับความจริงของชีวิต แล้วก็หันมาใส่ใจการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังมากขึ้น
ครับ
ดังนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหน การเจริญความไม่ประมาทก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปเสมอ ไม่ใช่เรื่องที่รอตอนเกษียณค่อยทำค่ะ
เข้าใจครับว่าเป็นเรื่องต่อเนื่องตลอดชีวิตเลย ทีนี้กลับมาที่การปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน แหล่งข้อมูลมีตัวอย่างชัดๆไหมครับว่า เราจะเอาสติมาสร้างความไม่ประมาทในสถานการณ์ต่างๆ ได้ยังไงบ้าง ขอแบบที่เห็นภาพชัดๆเลยครับ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงหลายด้านเลยค่ะ ลองดูนะคะ อย่างเช่น ในการทำงาน อันนี้หลายคนน่าจะเจอปัญหาอยู่ ข้อความแนะนำว่า แทนที่จะพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking ที่เราเรียกกัน
ครับ multitasking
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมักจะทำให้เราทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร แถมยังเหนื่อยใจด้วย ให้ลองหันมาฝึกทำงานทีละอย่าง หรือ single tasking
อ๋อทีละอย่าง
ใช่ค่ะ จดจ่อกับงานตรงหน้าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมล ประชุมหรือคิดงาน แล้วก็แนะนำให้หยุดพักอย่างมีสติบ้าง
หยุดพักยังไงครับ
อาจจะตั้งนาฬิกาเตือนเบาๆ ทุกชั่วโมง ให้เราหยุดหายใจลึกๆ สักสองสามครั้ง หรือแค่เปลี่ยนอิริยาบถสั้นๆ เพื่อให้ใจได้พัก หรือแม้จากการรู้ทันอารมณ์ของตัวเองในที่ทำงาน
รู้ทันอารมณ์
ค่ะ เวลาหงุดหงิดกังวลไม่พอใจ ให้ใช้สติรับรู้ความรู้สึกนั้นก่อน แทนที่จะตอบโต้ไปทันที ซึ่งจะช่วยให้เราเลือกวิธีจัดการที่สร้างสรรค์ขึ้น เขามีการอ้างอิงด้วยนะคะว่า บริษัทใหญ่อย่าง Google หรือ Nike ก็นำหลักการฝึกสตินี้ไปปรับใช้ในองค์กรเหมือนกัน
โห น่าสนใจครับ
ค่ะ อีกด้านคือในการกินหรือ mindful eating อันนี้ใกล้ตัวมากๆเลย
ครับ การกิน
เราเปลี่ยนการกินที่เป็นไปตามความเคยชิน ให้เป็นการฝึกสติได้เลย เริ่มง่ายๆด้วยการหยุดชื่นชมอาหารสักครู่ก่อนกิน
อืม หยุดดูนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช้ทุกประสาทสัมผัสรับรู้ ทั้งสีสัน กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส ลองเคี้ยวให้ช้าลง วางช้อนส้อมลงบ้างระหว่างคำค่ะ
เคี้ยวช้า
แล้วก็ปิดสิ่งรบกวนอย่างทีวีหรือมือถือ และที่สำคัญคือฟังเสียงร่างกายของตัวเอง
ๆ ฟังเสียงร่างกาย
ค่ะ แยกแยะความหิวจริง ๆ กับความอยากเพราะอารมณ์ แล้วก็หัดหยุดกินเมื่อรู้สึกอิ่มพอดี อาจจะสัก 80%
อิ่ม 80%
ประมาณนั้นค่ะ การกินแบบนี้แหล่งข้อมูลชี้ว่าไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องน้ำหนักนะคะ แต่ยังฝึกให้เราพอใจในสิ่งที่มี รู้สึกขอบคุณ แล้วก็ลดความอยากที่ไม่จำเป็นลงได้ด้วยค่ะ
ดีจังเลยครับ และมีด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ในการเดินทาง แม้แต่การเดินทางก็เป็นโอกาสฝึกสติได้ ขับรถอย่างมีสติ อันนี้ก็คือการนำความไม่ประมาทมาใช้โดยตรงเลย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ รู้สึกถึงมือที่จับพวงมาลัย เท้าที่เหยียบคันเร่ง หรือแม้แต่การเดินก็เปลี่ยนจากเวลาที่เราอาจจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย ให้เป็นการปฏิบัติธรรมได้
เดินเฉยๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยหันมาสนใจความรู้สึกที่ฝ่าเท้ากระทบพื้น สัมผัสของลมเสียงรอบตัว หรือถ้าเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ก็ฝึกเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ด้วยความอยากรู้ ไม่ด่วนตัดสินเปรียบเทียบ แล้วก็ฝึกความอดทน ยอมรับความไม่สะดวกสบายที่อาจเกิดขึ้น แทนที่จะหงุดหงิดไปตามเรื่องค่ะ
โอ้โห มีวิธีเอาไปปรับใช้ได้ในแทบทุกกิจกรรมเลยนะครับเนี่ย ฟังดูแล้วการฝึกสติเพื่อบ่มเพาะความไม่ประมาทแบบนี้ มันส่งผลลึกซึ้งจริง ๆ และผลลัพธ์สูงสุดหรือเป้าหมายปลายทางของการมีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทผ่านการฝึกสติแบบนี้ มันคืออะไรครับ
ผลลัพธ์สูงสุดที่แหล่งข้อมูลชี้ไปนะคะ ก็คือการเกิดปัญญาแล้วก็อิสรภาพทางใจค่ะ
ปัญญาและอิสรภาพทางใจ
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากว่าการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเปรียบเหมือนการเปลี่ยนสมรภูมิรบในใจเรา
สมรภูมิรบ
ค่ะ ที่ปกติเราจะคอยต่อสู้ ฟาดฟันกับความคิดอารมณ์ความอยากต่างๆ ตลอดเวลา ให้กลายเป็นห้องปฏิบัติการหรือห้องทดลอง
อ๋อ เปลี่ยนจากสนามรบเป็นห้องทดลอง
ใช่ค่ะ ที่เราแค่เฝ้าดูเฝ้าสังเกตการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราอย่างเป็นกลาง
การเฝ้าสังเกตการณ์หมายถึงเราทำยังไงครับ แค่มองดูเฉยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยหลักการคือการหัดมองดูความคิด ความรู้สึก หรืออารมณ์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจเรา แล้วมันก็ดับไป โดยที่เราไม่เข้าไปแทรกแซง
ไม่แทรกแซง
ค่ะ คือไม่ตัดสินว่าดี ไม่ดี ชอบไม่ชอบ ไม่พยายามไปเกาะเกี่ยวความคิดนั้นไว้ หรือพยายามผลักไสอารมณ์นี้ออกไป แค่รับรู้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
แค่ปรากฏการณ์
ใช่ค่ะ ที่มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเราฝึกมองแบบนี้บ่อยๆนะคะ สิ่งที่น่าทึ่งจะเกิดขึ้นคือ เราจะเริ่มค้นพบความจริงที่สำคัญมากว่า ตัวเราที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น ไม่ใช่อารมณ์เหล่านั้น แต่เราเป็นผู้รู้หรือผู้สังเกตการณ์ที่กำลังเฝ้ามองปรากฏการณ์เหล่านั้นอยู่ต่างหากค่ะ
การค้นพบว่าเราเป็นแค่ผู้รู้หรือผู้สังเกตการณ์นี่ โห มันเปลี่ยนอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไมจุดนี้ถึงดูเป็นหัวใจสำคัญขนาดนี้ครับ
มันเปลี่ยนได้มหาศาลเลยค่ะ เพราะการค้นพบสภาวะผู้รู้หรือผู้สังเกตการณ์นี้เอง ที่สร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ว่าง
พื้นที่ว่าง
ค่ะ หรือช่องว่างเล็กๆ ขึ้นมา ระหว่างสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบเรา เช่นคำพูดคนอื่น สถานการณ์ที่ไม่พอใจ กับการตอบสนองของเรา
ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง
ใช่ค่ะ ปกติแล้วพอมีอะไรมากระทบปุ๊บ เรามักจะตอบสนองออกไปทันที ตามแรงผลักของอารมณ์หรือความเคยชินเก่าๆ เหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเลย
ครับครับใช่เลย
แต่เมื่อเราฝึกสติจนเกิดเป็นผู้สังเกตการณ์มันจะมีช่องว่างเล็กๆ นี้เกิดขึ้น ในช่องว่างที่ว่านี้แหละค่ะ ที่เราจะมีอิสรภาพ
อิสรภาพ
ค่ะ ที่จะเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นอย่างไร อย่างมีสติ อย่างชาญฉลาด อย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะถูกอารมณ์หรือสัญชาตญาณลากจูงไป
อืม
นี่คือการเปลี่ยนสถานะครั้งใหญ่เลยนะคะ จากการเป็นทาสของอารมณ์ มาเป็นนายของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง ตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายไว้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ การสร้างพื้นที่ว่างเพื่อให้เกิดอิสรภาพในการเลือกตอบสนองเนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ ทีนี้ประโยชน์ของการฝึกสติเพื่อความไม่ประมาทแบบนี้ มันจำกัดอยู่แค่ที่ตัวเราเอง หรือว่ามันส่งผลดีไปถึงสังคมในภาพรวมด้วยครับ
แหล่งข้อมูลยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่า ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมในภาพรวมได้อย่างแน่นอน
ยังไงบ้างครับ
ในระดับใหญ่ระดับมหภาคนะคะ ความไม่ประมาทถือเป็นรากฐานสำคัญของการวางแผนที่ดีในทุกมิติของสังคมเลย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศ การป้องกันอาชญากรรม การวางแผนเศรษฐกิจและสังคม ล้วนต้องการวิสัยทัศน์ การมองการไกลความรอบคอบ ซึ่งก็คือคุณลักษณะของความไม่ประมาทนั่นเองค่ะ
ครับ
นอกจากนี้สังคมที่ให้คุณค่ากับความปลอดภัยหรือ safety first มากกว่าความสะดวกสบาย หรือความมักง่าย ก็มีส่วนช่วยลดพฤติกรรมเสี่ยงหรือประมาทของคนในสังคมลงได้ แสดงให้เห็นว่าค่านิยมสังคมกับพฤติกรรมส่วนบุคคลมันเชื่อมโยงกัน
อ่าฮะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้น ถ้าเรามองลึกลงไปในปัญหาสังคมที่ซับซ้อนมาก ๆ ในปัจจุบัน เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม ความขัดแย้งต่างๆ หรือความเหลื่อมล้ำ
ครับ ปัญหาใหญ่ ๆ ทั้งนั้น
จะพบว่ารากฐานส่วนหนึ่งมันมาจากการขาดความไม่ประมาทในระดับส่วนรวม
ขาดในระดับส่วนรวม
ใช่ค่ะ คือการคิดสั้น มองไม่เห็นผลกระทบระยะยาว หรือมองข้ามความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง ดังนั้นการที่แต่ละคนหันมาฝึกฝนตนเองให้มีสติ มีความไม่ประมาทมากขึ้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่เป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงจากรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่จะนำไปสู่สังคมที่สงบสุขและยั่งยืนขึ้นได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการฝึกสติเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งต่อตัวเองและส่วนรวมจริง ๆ ครับ แล้วการฝึกฝนนี้มันต้องทำไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดเลยหรือเปล่าครับ แล้วมันเกี่ยวพันกับเรื่องของความเพียรพยายามอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ความไม่ประมาทไม่ใช่สภาวะที่แบบว่าทำสำเร็จแล้วจะคงอยู่ตลอดไปโดยไม่ต้องทำอะไรต่อนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ทำแล้วจบ
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และต้องอาศัยความเพียร หรือวิริยะที่ถูกต้องมาเป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เสมอ แหล่งข้อมูลอธิบายความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นวงจรที่เกื้อหนุนกันค่ะ
วงจรยังไงครับ
คือพอเรามีสติรู้ตัวชัดเจน เราก็จะเห็นว่าอะไรควรทำอะไรควรละเว้นใช่ไหมคะ
ครับ
พอเราลงมือทำด้วยความเพียรแล้ว เห็นผลดีเกิดขึ้นจริง เช่น ใจสงบขึ้น แก้ปัญหาได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น
ครับ เห็นผล
ผลดีนั้นก็จะกลับมาเป็นกำลังใจให้เรายิ่งอยากเจริญสติให้มั่นคงและต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ สติ เพียร ผลดี แล้วก็กลับมาที่สติอีก
ใช่เลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ความไม่ประมาทก็เหมือนเข็มทิศหรือเป้าหมายที่คอยกำกับทิศทางให้เราเดินไปในทางที่ถูกที่ควร ส่วนความเพียรก็เหมือนเครื่องยนต์ที่คอยขับเคลื่อนให้เราก้าวไปข้างหน้าได้จริง ๆ ต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย
สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญที่เราได้จากเจาะลึกแนวคิดเรื่องความไม่ประมาทและสติจากแหล่งข้อมูลในวันนี้ก็คือ ความไม่ประมาทเนี่ยเปรียบเหมือนหลักการ หรือเป้าหมายสูงสุดของการใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้มีคุณค่า ไม่ยอมปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไปกับสิ่งไร้สาระ แต่กระตือรือร้อนที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามอยู่เสมอ
ค่ะ
ส่วนการฝึกสติก็คือกระบวนการและเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้เป้าหมายแห่งความไม่ประมาทนั้น กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ในทุกๆขณะของชีวิตประจำวันของเราเลย
ถูกต้องเลยค่ะ และที่สำคัญคือการฝึกสตินั้น ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบไหนก็ตามที่เราถนัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตามรู้ลมหายใจ การรู้สึกตัวเวลาเคลื่อนไหว การกินอย่างมีสติ หรือการทำงานอย่างมีสติ ล้วนเป็นการลงมือปฏิบัติ เพื่อบ่มเพาะคุณธรรมอย่างความไม่ประมาทโดยตรงทั้งสิ้นเลยค่ะ
ครับ
มันคือการเปลี่ยนแนวคิดเชิงปรัชญาที่อาจจะฟังดูสูงส่งหรือไกลตัว ให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้จริง และเราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับชีวิตเราแต่ละคน และสังคมโดยรวมล่ะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากผู้คนในสังคมของเรา ค่อยๆ เพิ่มพูนความไม่ประมาทในชีวิตประจำวันของตัวเอง ผ่านการฝึกฝนสติให้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ลองจินตนาการดูสิครับว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างในภาพรวมของสังคม หรือในลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ที่เราให้คุณค่าร่วมกันในปัจจุบันนี้ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ให้เราลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ